สวัสดีตอนเช้าพี่น้องทุกๆท่านนะครับเช้าวันนี้เรามาเฝ้าเดี่ยวด้วยรากฐานแห่งความเชื่อของคริสเตียนชุดที่7รู้จักคริสตจักร EP ที่80พระบัญชาของพระเจ้าต่อคริสตจักร มีอะไรบ้าง ให้เรามาอ่านมัทธิวบทที่28ข้อที่19ยอห์นบทที่13ข้อที่34ถึงข้อที่35ให้เรามาอ่านร่วมกันนะครับ
เราให้บัญญัติใหม่ไว้กับพวกท่าน คือให้รักซึ่งกันและกัน เรารักพวกท่านมาแล้วอย่างไร ท่านก็จงรักกันและกันด้วยอย่างนั้น ถ้าท่านรักกันและกัน ดังนี้แหละ ทุกคนก็จะรู้ว่าท่านเป็นสาวกของเรา
เพราะฉะนั้น ท่านทั้งหลายจงออกไป และนำชนทุกชาติมาเป็นสาวกของเรา จงบัพติศมาพวกเขา ในพระนามของพระบิดา พระบุตร และพระวิญญาณบริสุทธิ์ และสอนพวกเขาให้ถือรักษาสิ่งสารพัด ที่เราสั่งพวกท่านไว้ และนี่แน่เราจะอยู่กับท่านทั้งหลายเสมอไป จนกว่าจะสิ้นยุค
ในพันธสัญญาเดิม พระเจ้าได้ประทานปัญญา10ประการ ให้กับชาวอิสราเอลซึ่งเป็นประชากรของพระองค์ เมื่อเราสรุปปัญญา10ประการนี้ก็ได้ว่า จงรักพระเจ้าด้วยสุจิตสุใจสุกำลังและสุความคิด นอกเหนือจากนั้นก็คือรักเพื่อนบ้านเหมือนรักตนเอง อยู่ใน เฉลยธรรมบัญญัติบทที่6ข้อที่4ถึงข้อที่5รักพระเจ้า เลวีนิติบทที่19ข้อที่18รักพี่น้องเหมือนรักตนเอง ข้อที่34รักคนต่างชาติ คนต่างด้าวเหมือนรักตนเอง และในพันธสัญญาใหม่ ในคริสตจักรพระเจ้าได้ประทาน ปัญญา2ประการ 1คือจงรักซึ่งกันและกัน ในยอห์นบทที่13ข้อที่34ถึง35ให้เราจงรักซึ่งกันและกัน เรามาไข้ควร 1รักซึ่งกันและกันคือลูกของพระเจ้ายังอยู่ใน ฐานะ ตำแหน่ง และจุดยืนที่เท่าเทียมกัน มารักซึ่งกันและกัน การรักซึ่งกันและกันเป็นหลักการการดำเนินชีวิต ของคริสเตียนในคริสตจักร และเป็นท่าทีที่เราควรจะมี เพราะพระเจ้าเป็นความรัก ใน1ยอห์นบทที่4ข้อที่8 2รักซึ่งกันและกันเป็นปัญญาภายใน ให้ ภายในคริสตจักรต้องรักซึ่งกันและกัน ถ้าคริสตจักรสามารถสร้างบรรยากาศแห่งการรักซึ่งกันและกัน และทุกๆคน ที่จะรักคนอื่นโดยเชิงลึก ไม่ใช่รอคนอื่นมารักเรา ถ้า พี่น้องในคริสตจักรทุกๆคนยอมที่จะมอบความรัก ต่อกันและกันคริสตจักรก็กลายเป็นครอบครัวใหญ่ที่อบอุ่นและเต็มไปด้วย ความรักและน่าอยู่ 3การรักซึ่งกันและกันเป็น เห ที่ดีที่สุด มีหนังสือเล่มหนึ่ง เรียกว่า ถะเห หมายความว่าตอนที่เราไปจับปลา วงของเรา มันจะขาด ฉะนั้นเนี่ยต้องมาปะ อยู่ที่ขาด และ สิ่งที่สำคัญที่สุด ในหนังสือเล่มนั้นบอกว่า วงของเราหรือว่าเหของเรา ถ้าวงและเหของคริสตจักรดี ก็หมายถึงความสัมพันธ์ดี เขาบอกว่าคนคนหนึ่งที่จะอยู่ในคริสตจักรนั้นๆต่อไป ก็เขาต้องมีเพื่อน อย่างน้อย2 คนขึ้นไป ถ้าเพื่อนยิ่งเยอะเขาจะอยู่ในคริสตจักรนั้นจะนานแสนนาน แต่ว่าถ้าคริสตจักร ความสัมพันธ์ไม่ดี ไม่มีความรัก ก็เป็นช่องโหว่ รอยรั่ว ที่ใหญ่หลวงที่สุด ประตูหน้าเปิดประตูหลัง ก็เปิด ฉะนั้นเข้าข้างหน้าออกข้างหลัง 4. การรักซึ่งกันและกัน เป็น พยางค์ที่มีพลังเหนือวาจา ไม่ว่าเราพูดอย่างไรไม่เท่าที่เรารักซึ่งกันและกัน ยอห์นบทที่13ข้อที่35เมื่อคนอื่นได้เห็นเรารักซึ่งกันและกัน พระเจ้าก็ได้รับเกียรติและคนอื่นก็รู้ว่าเราเป็นสาวกของพระองค์ 5มีเพียงแต่คริสเตียนรักซึ่งกันและกันคริสตจักรกับคริสตจักรรักซึ่งกันและกัน คณะกับคณะรักซึ่งกันและกัน สภาคริสตจักรกับสภาคริสตจักรต่างๆรักซึ่งกันและกัน ความรักนี้ออกมาจาก ใจจริง ไม่ใช่เพียงแต่สร้างภาพภายนอกหรือว่าพูดเพียงแต่วาจา แต่ต้องมีจิตใจที่รักซึ่งกันและกันจริงๆเวลานั้น พระทัยของพระบิดาพระเยซูคริสต์พระวิญญาณบริสุทธิ์ถึงจะ สบายพระทัยที่สุด และพวกเราก็จะได้รับพระพร เพราะพระองค์สัญญากับชาวอิสราเอลว่า เขารักซึ่งกันและกัน พระองค์จะอำนวยพระพรมาถึงซีโยนหรือมาถึงเยรูซาเล็ม นั่นคือสดุดีบทที่133เมื่อมีเทศกาล ชาวยิว ทุกตระกูล12ตระกูล รวมถึงตระกูลเลวี13ตระกูล เมื่อเขาอยู่ร่วมกันเมื่อเขารักซึ่งกันและกันนั่นเป็นสิ่งที่ดีงามที่สุดและพระเจ้าจะอวยพร 2พระมหาบัญชา ที่สอง คือประกาศข่าวประเสริฐ หรือว่าพระมหาบัญชาแห่งข่าวประเสริฐ ในมัทธิวบทที่28ข้อที่19ถึงข้อที่20 1พระมหาบัญชาข่าวประเสริฐเป็นพระมหาบัญชาต่อภายนอก ผ่านทางการเป็นพยาน แบ่งปันข่าวประเสริฐ และสำแดงน้ำพระทัยหรือแผนการของพระเจ้าให้กับผู้อื่น ฉะนั้น คริสเตียน ที่รัก คนในครอบครัว รักเพื่อนๆรักคนในโลกนี้ การสำแดงที่สุด ของที่สุดคือ ประกาศแบ่งปันข่าวประเสริฐให้กับเขา เพราะนั่นเป็นการรัก ดวงวิญญาณของเขาและชีวิตปัจจุบันของเขาด้วย ในลูกาบทที่16ข้อที่27ถึง31ในนั้นเศรษฐีเมื่อไปถึงที่แดนมรณาทนทุกข์อยู่ที่นั่นสิ่งที่เขาคิดถึงคือ คงในพี่น้องอีก5คนในโลกนี้ยังไม่ได้รู้จักพระเจ้าเขาไม่ปรารถนาที่จะให้พี่น้องของเขาไปตามเขา ฉะนั้นวันนี้เราควรจะห่วงใยคนในครอบครัวของเรา 2การ ประกาศข่าวประเสริฐการเป็นพยานนำคนอื่นมาถึงพระเยซูคริสต์ ไปปลุกเปิดก่อตั้งคริสตจักร นั่นเป็น สงคราม ฝ่ายวิญญาณที่ จริงที่สุด ฉะนั้นเราทำสงครามฝ่ายวิญญาณไม่เพียงแต่อธิษฐาน แต่ยิ่งกว่านั้น ภาคปฏิบัติคือ ออกไปเป็นพยานและประกาศให้กับคนคนนั้นไปสัมผัสกับคนคนนั้นให้วิญญาณของเขามีโอกาส ได้รอดและกะสู่ในอ้อมอกของพระผู้สร้าง2โครินธ์บทที่10ข้อที่4ถึงข้อที่5 3เมื่อข่าวประเสริฐได้ประกาศอย่างแพร่หลายนั่นเป็นวิธีที่เร่ง การเสด็จมาของพระเยซูคริสต์ เมื่อข่าวประเสริฐ กับ ประกาศไปถึงทั่วโลก ทุกที่ทุกแห่ง พระองค์จะเสด็จมาในมัทธิวบทที่24ข้อที่14เมื่อ จำนวนคนที่ได้รับความรอดครบจำนวน พระองค์ก็จะเสด็จมาในโรมบทที่11ข้อที่25ฉะนั้นคริสเตียนควรจะประกาศ เร่งความเสด็จการเสด็จมาของพระเยซูคริสต์ 4การประกาศข่าวประเสริฐเป็นจุดประสงค์ของคริสตจักรที่อยู่ในโลกนี้ เมื่อคริสตจักรไม่ได้ทำตามหน้าที่นี้ พระวิญญาณบริสุทธิ์ก็จะเร่งเร้าตรัสสั่งให้เราออกไปทำหน้าที่ ในการประกาศข่าวประเสริฐ กิจการบทที่13ข้อ1ถึงข้อ3 5สาเหตุหนึ่งที่ทำให้คริสตจักรจำเริญขึ้น ในบริมาณ คือ ประกาศข่าวประเสริฐ กิจการบทที่2ข้อที่47บทที่6ข้อที่7เมื่อ เหล่าผู้เชื่อ เป็นพยานประกาศ เวลานั้นมีคนเชื่อเพิ่มขึ้นในคริสตจักรทุกๆวัน 6 คริสเตียนที่พยายามเอาจริงเอาจังในการประกาศและพาคนมาถึงพระเจ้าคริสเตียนคนนี้ได้รับรางวัลแห่งการรับใช้แน่นอน ยอห์นบทที่15ข้อที่16พระองค์บอกว่าเราส่งเจ้าทั้งหลายออกไป ไปเกิดผงเพื่อผงนั้นจะอยู่เป็นนิจ1โครินธ์บทที่9ข้อ16 17อาจารย์เปาโลบอกว่าถ้าไม่ประกาศข่าวประเสริฐวิบากจะเกิดแก่ข้าพเจ้าแต่ถ้าข้าพเจ้าประกาศด้วยใจยินยอมก็มีรางวัล ฉะนั้นพี่น้องทั้งหลายครับ ให้เราเป็น บุตรของพระเจ้าที่เข้าใจถึงน้ำพระทัยของพระองค์ ที่จะรักซึ่งกันและกัน และที่จะ ลุกขึ้นมาด้วยใจกล้าด้วยจิตใจ แห่งสติปัญญาด้วยใจรักและห่วงใย จงออกไป แบ่งปันข่าวประเสริฐคริสตจักรจะจำเริญขึ้นแน่นอนถ้าคริสตจักรมีความรัก ใครเข้ามาแล้วก็จะอยู่ต่อเมื่อเราประกาศแน่นอนว่าต้องมีคนเข้ามาแน่ ฉะนั้น จงให้เราเป็นคนที่มีความรัก และพยายามในการประกาศข่าวประเสริฐ ขอพระเจ้าทรงอวยพระพรทุกๆท่านนะครับอาเมน